แม่บ้านรีวิวสวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทำอาหารทานเล่น EP 3 กันนะคะ ทำง่ายๆนะคะ วันนี้วัตถุดิบหาได้ทั่วไปเลย วันนี้มีกล้วย1หวีนะคะ กล้วยน้ำว้าสุกกำลังดีเลยค่ะ ลูกใหญ่สวยงามด้วย งาคั่วค่ะ มะพร้าวทึนทึก เราจะใช้สัก 5 ลูกนะคะ ปอกเปลือกออกนะคะ แล้วก็ใส่ตะแกรงนำเข้าเตาอบเลยค่ะ ใครจะใช้หม้ออบลมร้อนก็ได้นะคะ แต่ว่าไมโครเวฟไม่แนะนำนะคะ ใช้ไฟบนล่างเปิดพัดลม อุณหภูมิสัก 160 ประมาณนั้นเนาะ น่าจะมากกว่า 1 ชั่วโมงนะคะ ลองตั้งสัก 40-50 นาทีก่อนนะคะ กล้วยลูกใหญ่น่าจะใช้เวลานานเนาะ แล้วแต่ขนาดของกล้วยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปเตรียมมะพร้าวนะคะ ขูดเป็นเส้นๆเลย เราจะนำไปทำกะทิด้วยนะคะ วันนี้แล้วก็โรยหน้าเนาะ นำไปปั่นให้ละเอียดก่อนนะคะ แล้วก็ไปคั้นเอาเป็นน้ำกะทินะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ ไม่ค่อยข้นเท่าไหร่เนาะ จากนั้นนำไปเคี่ยวไฟอ่อนค่ะ ปรุงรสด้วยเกลือ แล้วก็ใช้น้ำตาลทรายแดงธรรมชาติ 100% เลยนะคะ วันนี้ 1.5 ช้อนโต๊ะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้หวานก็ชิมรสนะคะ ต้องเผื่อว่าเราจะไปกินคู่กับน้ำแข็งด้วยเนาะ ถ้าน้ำแข็งละลายเดี๋ยวมันก็จะไม่ค่อยหวานเนาะ วันนี้ใช้ถั่วแดงนะคะ เม็ดแมงลัก แล้วก็ข้าวโพดต้มนะคะ แกะเมล็ด วางใส่ถ้วยแบบนี้นะคะ มันจะเป็นของหวานสไตล์ไทยๆเนาะ วันนี้ แล้วก็วางน้ำแข็งลงไปเลยค่ะในถ้วย 3 อย่างนี้เป็น 3 อย่างที่มีคุณค่าทางอาหารนะคะ แล้วก็มีประโยชน์ต่อสุขภาพนะคะ ไม่ต้องกลัวอ้วนเลย ถ้าจะกลัวก็กลัวน้ำเชื่อมเนี่ยนะคะ ที่มันมีความหวานเนาะ ใส่ลงไปเลยค่ะน้ำเชื่อมเนาะ วันนี้ไม่ได้ใส่ใบเตยนะคะ ลืม ถ้าใส่ใบเตยก็จะหอมยิ่งขึ้นเนาะ โรยหน้าด้วยเนื้อมะพร้าว แล้วก็โรยด้วยงาค่ะ ถ้าเป็นมะพร้าวอ่อนจะยิ่งอร่อยเนาะ ใครมีมะพร้าวอ่อนใช้มะพร้าวอ่อนได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับอาหารว่างของเรานะคะ เมนูขนมหวานแบบคลีน เพื่อนๆลองไปทำกันดูนะคะ เหมาะกับอากาศบ้านเรามากกินเย็นๆแบบนี้ แล้วก็อีกเมนูถัดไปนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับกล้วยอบใช้เวลาประมาณชั่วโมงกว่าเลยนะคะ เพราะว่ามันลูกใหญ่ แล้วก็เราอยากจะให้มันแห้งๆเนาะ นี่ค่ะ เนื้อด้านในมันก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวเราจะทำเป็น2แบบนะคะ หั่นเป็น ชิ้นกลมๆแบบนี้แล้วก็เสียบนะคะ อันนี้เป็นไม้จิ้มฟันเนาะ แล้วก็อีก4ลูกนะคะ เราจะมากรีดนะคะ ตรงกลางเลย ไม่ต้องให้ขาดเนาะ เอาไว้ยัดไส้นั่นเอง จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆนำมะพร้าวที่เราขูดเป็นเส้นนะคะ ยัดไส้ลงไปเลย ถ้าชอบก็ใส่เยอะได้เลยนะคะ ตามชอบเลย ก็จะเพิ่มรสชาติให้กับกล้วยของเรานะคะ กล้วยมันจะ คือพอไปทำให้สุกมันจะหวานหวานเปรี้ยวๆนิดๆนะคะ เราก็ใส่มะพร้าวเพิ่มความมันลงไปอีกเนาะ ทำทั้ง3ลูกเลยนะคะ เป็นอะไรที่ทำง่ายมากๆ แล้วก็กล้วยนี่ เขาก็ทำให้อ้วนได้นะคะ เพื่อนๆอย่ากินเยอะเกินไปนะ เพราะว่าในกล้วยมีน้ำตาลค่อนข้างเยอะในปริมาณหนึ่งเลยแหละ แล้วก็เมนูนี้นะคะ คือกล้วยถ้าเอาไปทำให้สุกมันอร่อยกินง่ายขึ้น ใครที่ไม่ชอบกินกล้วยแบบสดๆ ก็ใช้วิธีนี้ได้เลย เอาไปทำให้สุกจะต้มหรือไปอบไปปิ้งได้หมดนะคะ ก่อนเสิร์ฟเราก็จะโรยด้วยงาคั่วค่ะ อันเล็กๆก็มะพร้าวนะคะ เราก็ไปสับให้ละเอียดนิดนึงเนาะ มันจะได้วางบนหน้าได้เนาะ แบบนี้ค่ะ เหมือนกันเลยโรยงาค่ะ เพิ่มความหอม เป็นเมนูที่ทำง่ายๆนะคะ เพิ่มรสชาติให้กับกล้วยนั่นเอง สามารถเก็บใส่ตู้เย็นไว้ทานได้หลายวันอยู่นะคะ เมนูนี้ เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะ เป็นอะไรที่แบบอร่อยมากนะคะ คือมันเข้ากันมากๆนะคะ กล้วยพอไปอบแบบนี้นะคะ พอมันแห้งมันก็จะแบบกลิ่นหอมมากๆ แล้วก็มันมีรสเปรี้ยวนิดๆหวานหน่อยๆกินกับ เนี่ยค่ะ เนื้อมะพร้าวมันก็จะมันๆ แล้วก็เวลาเราเคี้ยวโดนงา ก็ยิ่งเพิ่มความหอมเข้าไปอีกนะคะ ระวังอย่างเดียวนะคะ อย่ากินเยอะนะคะ <laughs> กินเยอะอ้วนได้เหมือนกันนะ ที่ไม่ทำเยอะเพราะว่ากลัวกินเยอะนั่นเองนะคะ เอาสัก5ลูกพอเนาะ ก็เป็นการถนอมกล้วยอีกวิธีหนึ่งนะคะ ทำให้ยืดอายุการกินได้นานขึ้นเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ